อะไรลูก
เอา
อ้ำอ้ำใครจะอ้ำ
เอา
อามทำไข่เจียวให้กินหน่อยอยากกินไข่เจียว ผัดไข่ทอดไข่เจียวให้แม่กินหน่อย
นี่
นี่เหรอลูกอืออันนี้เหรอโอ้ในไข่เจียวไข่เจียวโอ้ไข่เจียวสกายไหม
ใจ
ไหนของสกายอยู่ไหนลูกของสกาย
นี่
อันนี้ของสกายเหรอ
โอเค
<laughs> ไหนทอดไข่ไหนทำไข่เจียวให้แม่กินก่อนผัดไข่เจียวให้หน่อย
อัน อันนี้อันนี้
เอออันนี้อันนี้
อันนี้ชีโต้
โอ
ชีชี
นั่นเนาะเนาะ
ชี要ชี我จะเก็บ
เสร็จยังเสร็จยังไข่เจียว
我จะเอาจอมา
ไข่เจียวแม่เสร็จยัง
我จะเอาจอมา
เอาเอามา
เอาจอเอาจอ
เออเอามาเอามา
เอาจอมา
ของเล่นเหรอ มีไหมน่ะลูกของเล่นหนูอยู่ไหนไม่เอาไม่เอาสกปรกลูก
เอาจอมา
อืมเอาช้อนมาหนูเอาช้อนมาโอ้ยจะเอาช้อนมานี่ลูก
เอาใจ
อยู่ไหนอ่ะ
เอาใจ
อ่าจะเอาไข่เอาไข่แม่จะเอาไข่ทำไข่เจียวให้แม่กินหน่อยเอาสกายมากินไข่ก่อนนี่สกายมากินไข่ก่อนเหรอ
เอาใจว่ะ
เอามาเอามาอ้ำก่อนมาอ้ำกับแม่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทอดไข่ให้แม่กินมาอ้ำก่อน
เอาใจ หนู อาชีบาชี
อ่ะอ้ำก่อนอ้ำก่อน
บา บาเก๋บาไอ้ชี
โอ้เฉียบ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 อ้าว
เอาใจ
ไหนกินทิพย์ยังไงกินทิพย์ยังไง
เอา
กินทิพย์ไหนกินทิพย์ให้แม่ดูดิกินทิพย์อ่ะหนูมาอ้ำก่อนไหนของสกายหมดยังข้าวหมดยัง
อันนี้อันนี้
เอออันนั้นแหละมาอ้ำก่อนมาอ้ำกับแม่ก่อนเอา bye bye ก่อน bye bye กันก่อน bye bye
บาย
bye จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับแบบก้มหัวก้มหัวลงก้มหัวลงโอ้เก่งมาก